เบิ้ลติดตีนนะครับ เบิ้ลติดเท้า สเต็ปลุงโด โอเคครับ
สวัสดีครับ วันนี้ลุงโดจะมาสอน จับแมปนะครับ คันเร่งไวนะครับ จับแมปคันเร่งไวเบิ้ลติดเท้านะครับผม จับแมปคันเร่งไวเบิ้ลติดเท้า ของ Isuzu D-Max ปีตั้งแต่ปี 07 นะครับ Euro 1 ปี 07 สังเกตตรงกล่องนะครับ 07 MY ครับ แล้วก็เป็น อีกตัวหนึ่งได้แก่ตัว D-Max Euro 2 นะครับผมขอสอน 2 รุ่นนี้ก่อน โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คันเร่งไวเบิ้ลติดเท้า จะมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่ทำให้คันเร่งไวเบิ้ลติดเท้านะครับ ผมขอยก Original File นะครับ ของปี 07 มานะครับ ผมจะสอน 2 รุ่นนะครับ 2 รุ่นก่อน เป็นปี ตัว 07 MY Euro 1 07 MY นะครับ กับตัว Euro 2 นะครับผม มาครับ 16 บิต 255 High Low นะครับ ไปที่ 2D นะครับ เลื่อนไปที่กลุ่มแมปนะครับ กลุ่มแมป ตรงนี้ก็ได้ ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ เราจะไปจับแมปแรก คันเร่งไวแสดงว่าเราต้องปลดหน่วงคันเร่งนะครับปลดหน่วงคันเร่ง ปลดหน่วงคันเร่งแมปแรกเนี่ย จะเป็นแมป torque เกียร์นะครับแมป torque เกียร์ที่ว่าเราเล่นกันนี่แหละ วิธีสังเกตแมป torque เกียร์นะครับ ขีดสั้นขีดยาวข้างหน้าเป็น torque เกียร์นะครับ เวลาผมจำผมจะจำนี้ข้างหลังมีขีดนี่ข้างหลังมีขีดยาวมีขีดสั้น ข้างหน้าจะเป็น torque เกียร์นะครับ มาเรามาจับแมป torque เกียร์กันก่อน ผมจะสอนให้ครบองค์ประกอบนะครับ มันจะได้ คันเร่งไว นะครับถ้าสอน map เดียวยิงตรง map เดียวเลยบางทีมันอาจจะไม่ไวนะครับ มาจับ map torque เกียร์นะครับขีด2ขีด control ซ้ายขวานะครับW ย่อ M ขยายก่อนเดี๋ยวผมสอนทีละขั้นตอนก่อน W ย่อ M ขยาย ให้ได้23นะครับ ดูขีด2ขีด map torque เกียร์นะครับใครจับไปแล้วจับไปก่อนได้เลยครับขีด2ขีด มาไว้ด้านหลังสุดด้านขวานะครับ หลังจากนั้นครอบขีด2ขีดทั้งหมดนะครับกด K เปลี่ยน EPROM นะครับ 0.007813 นะครับ ตารางนี้ เขียนเท่าไหร่ดี ตารางนี้เขียนเท่าไหร่ ตารางนี้ ผมจะเขียน100ถึง150นะครับสมมติอันนี้ผมเขียน150ถ้าท่านใด ใส่แมปเต็มตารางนะครับอย่าลืมไปแก้ตัวเบิ้ลตัดนะครับที่หน้าเบิ้ลตัดรัวนะครับหรือไม่ไปดูคลิปตัวตั้งเบิ้ลตัดของผมนะครับตั้งเบิ้ลตัดเปิดรอบนะครับถ้าใส่เต็มตารางนะครับถ้าบังคับตัดท่านก็มา เขียน ตามสูตรเดิมได้เลย ถ้าท่านใดบังคับตัดก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ รอบข้างบนไป อันนี้ผมขอใส่เต็มแล้วกัน ผมจะไปบังคับตัดที่ตัวเบิ้ลตัดเอา ครับ ตารางนี้ผมใส่100ถึง150นะครับ ตารางถัดไป ตารางนี้ผมเห็น ใส่กันเยอะครับใส่เยอะ ตารางนี้นะครับมันจะอยู่ นี่นะครับต่อไปนะครับอันนี้ผม ตารางนี้ ตารางแรกเป็นตาราง torque เกียร์นะครับปลดหน่วงจาก torque เกียร์ ตารางที่2นะครับนี่ตารางปลดหน่วงตารางที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตารางปลดหน่วงตารางที่2วิธีจับนะครับไปที่เทคนะครับ W ย่อ M ขยายนะครับ ให้ได้23นะครับสังเกตแถบนะครับแถบเนี่ยนะครับแถบเลื่อนไปไว้หลังสุดนะครับ เลื่อนไปไว้หลังสุด นี่ หลังสุดนะครับหลังจากนั้นครอบนะครับใต้ 48,000 นะครับครอบ เลข62976นะครับ นี่ครับมันจะมี4แถวนะครับครอบไป บางท่านเปลี่ยนเป็น e พร้อม 0.007813 อันนี้ผมขอใส่แค่ เลขผมยังไม่เปลี่ยน e พร้อมนะผมใส่แค่ 6ขอไปครับ7680นะครับผมใส่แค่นี้นะครับ ผมใส่แค่นี้ผมจะไม่ใส่มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางครั้งที่ว่าผมใส่มากกว่านี้ผมรู้สึกว่า จากไวมันกลายเป็นไม่ไวนะครับ แต่ว่าท่านใดลองใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับตามสูตรของแต่ละท่านนะครับอันนี้ ผมจะใส่ไม่เกินนี้ผมจะใส่ไม่เกิน7680นะครับ หรือไม่ถ้าเป็นเปลี่ยน e พร้อมแล้ว 0.007813 ผมจะใส่ไม่เกิน60นะครับผมตารางนี้ ลองทำแบบผมดูก็ได้ครับว่ามันจะไวไหม โอเค ตารางนี้เรียบร้อยแล้ว เราปลดหน่วง2ตารางนะครับตาราง torque เกียร์ตารางปลดหน่วงที่2นะครับ ถัดไปนะครับ มาพร้อมนะครับไปที่ 2D นะครับ 2D ถัดไป นี่นะครับเรากด PG down มา1ครั้งนะครับมันจะอยู่หลังไอ้ขีดยาวขีดสั้นนะครับ อยู่หลังขีดยาวขีดสั้น ดูดีๆนะครับมันจะเป็นเนี่ยครับมันจะเป็นขั้นบันได ขั้นบันไดแรกนี่มันจะเป็นขั้นบันไดนะครับนี่มันจะเป็น2อัน นี่2อันนี้นะครับ วิธีจูนนะครับวิธีจูน ไปที่เทคนะครับไปที่เทค กด W ย่อ M ขยายนะครับดูด้านล่างขวาให้ได้20นะครับ ย่อลงย่อลงให้ได้20ให้ได้20หลังจากนั้นนะครับ ถ้ามันไม่มีตำแหน่งนะครับเรา mark ตำแหน่งไว้ก่อนนี่ครับ mark ตำแหน่ง ย่อให้เหลือ20ครับ หลังจากนั้นเราดูแกนรอบครับแกนรอบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับนี่เวลาผมสังเกตผมจะสังเกตแกนรอบเนี่ยครับขั้นบันได เอาขั้นสูงสุดเนี่ยไปไว้ด้านหลังนะครับ ดูด้านล่างขวา W ย่อ M ขยายให้ได้20จากนั้นเราเอาแกนรอบนะครับเนี่ยแกนรอบ แกนรอบมันจะเหมือนขั้นบันได slope นะครับเนี่ยอันนี้คือแกนรอบนะครับ วิธีสังเกตตัวเลขในตารางง่ายๆก็คือมันจะเลขตัวสุดท้ายจะเป็น 48,000 นะครับเลื่อนมันเอาไปไว้หลังสุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับวิธีจูนนะครับวิธีจูน นี่นะครับวิธีจูน นี่นะครับ20 คูณ 8นะครับ ถ้าข้างล่างมันจะเป็น 48,000 แล้วนะครับมันจะเป็นแกนรอบละ20 คูณ 8ให้เราใส่เลขค่ามากที่สุดนะครับเราจูนใน hex dump เลยก็ได้นะครับให้เราใส่เลขค่ามากที่สุด ผมจะใส่ 9 รัวเลย กด enter นะครับ มันจะได้ 65535มันจะได้ค่าสูงสุดที่ 65535 นะครับ เราใส่เลขสูงสุดยังไงก็ตามนะครับ ถ้ามันสูงกว่า 65535 มันจะปัดมาเป็น 65535 นะครับ นี่นะครับ ไปดู 2D กัน นี่เราแก้ไขตารางนี้เรียบร้อยแล้ว ปลดหน่วงที่ 3 นะครับ ตารางปลดหน่วงที่ 3 ต่อไปตารางปลดหน่วงที่ 4 นะครับ จะอยู่อันด้านล่างนะครับ อันที่ 4ผมขอเขียนในตารางนะครับ ใส่ในตาราง hex dump เลยนะครับ อันนี้ มันจะมีแถมมาข้างล่าง 2 อัน เนี่ยนะครับ มันจะมีแถม อันต่อไปนะครับ อันด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ จับ นี่นะครับ20 คูณ 8อีกเช่นเดิมนะครับ ใส่เลขค่ามากที่สุดนะครับ ผมใส่ 9 รัวๆเลย กด enter นะครับ มันจะได้ค่าสูงสุด 65535 นะครับ โอเค เรียบร้อย นี่นะครับ อันนี้คือตารางตัวแมปปลดหน่วงที่ 4 นะครับ สรุปนะครับ การปลดหน่วงนะครับของผมเนี่ย จะมีทั้งหมด 4 แมปเดี๋ยวผมขอจับครอบไปก่อนก็ได้ ครอบ กด K นะครับ ครอบ K ครอบ นี่นะครับ 4 แมป ปลดหน่วงของผมจะมีทั้งหมด 4 แมปนะครับ จะมี แมป torque เกียร์ แมป torque เกียร์แมปแรก แล้วก็หลังแมป torque เกียร์นะครับ ให้ใส่แค่ 7680 นะครับ หรือไม่ถ้าท่านเปลี่ยน EEPROM แล้วให้ใส่แค่ 60 นะครับ แล้วก็แมปด้านหลังเนี่ยครับ ใส่ค่าเต็มนะครับ ใส่ค่าเต็ม ใส่ค่าเต็มได้แก่ 65535 นะครับ ระวังไปโดนแกนรอบนะครับ แกนรอบ นี่แกนรอบ 48,000 เนี่ยครับ อันนี้แกนรอบนะครับ อย่าไปโดนแกนรอบนะครับ อันนี้นี่ครับ แกนรอบ ระวังอย่าไปโดนแกนรอบ